สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าว Sport News Today วันนี้ 7 ตุลาคม 2566 มาอัปเดตเหรียญเอเชียนเกมส์2022 ที่หางโจวประเทศจีนกันต่อครับสำหรับวันนี้ทีมทัพนักกีฬาทีมชาติไทยนะครับกวาดมาได้2เหรียญทองในช่วงเช้าของวันนี้ครับจากทางด้านทีมตะกร้อไทยครับประเภททีมเดี่ยวชายแล้วก็ประเภททีมเดี่ยวหญิงนะครับโดยในรายละเอียดเรื่องนี้นะครับสำหรับทางด้านตะกร้อของทีมชาติไทยเนี่ยก็กวาดมาได้ถึง4เหรียญทองเป็นกีฬาชนิดเดียวนะครับที่กวาดได้เยอะที่สุดสำหรับการแข่งขันเอเชียนเกมของทีมทัพนักกีฬาไทยนะครับทีนี้เรามาดูสรุปเหรียญรางวัลแล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยด้วยนะครับชิงเหรียญทองแดงกับทางด้านเวียดนามในวันนี้ครับ โดยการแข่งขัน ในช่วงของ 8 โมงนะครับตะกร้อทีมชายผู้ชม วันที่ 7 ตุลาคม 2566 การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศตะกร้อทีมชายของทีมชาติไทยพบกับทางด้านคู่ปรับเก่าอย่างมาเลเซียนะครับซึ่งในรอบรองชนะเลิศทีมชาติไทยเอาชนะทางด้านเวียดนามไป 2-0 เซตนะครับจนผ่านเข้ามาสู่รอบชิงชนะเลิศ โดยทีมชาติไทยนะครับจะมีทางด้านโน้ตภัทรพงศ์ยุพดีนะครับเป็นตัวชงกัปตันทีมตามด้วยจอมเสิร์ฟอย่างยาวปืนใหญ่นะครับสิทธิพงษ์คำจันทร์แล้วก็ตัวฟาดอย่างพิเชษพันแสนรวมทั้งยังมีศิริวัฒน์สาขากับทางด้านวรายุทธจันทรเสนาด้วยนะครับซึ่งในเกมแรกทีมชาติไทยกับมาเลเซียสู้กันอย่างสูสีแต่เป็นไทยนะครับทำแต้มได้แซงแล้วก็เอาชนะไปได้ 21-15 ขึ้นนำไปก่อน 1-0 เซต แล้วก็เกมที่2นะครับถือได้ว่าลุ้นกันใจจดใจจ่อเลยนะครับสำหรับไทยกับมาเลเซียซึ่งสูสีมากๆเลยนะครับแล้วก็ทางด้านมาเลเซียก็พยายามที่จะเอาชนะไทยให้ได้นะครับเพราะว่าเป็นคู่ปรับเก่านะครับย้ำแค้นเลยทีนี้ไทยนะครับก็สามารถที่จะจบด้วยการเอาชนะไป ในคะแนน 21-19 ครับสำหรับทีมชาติไทยก็ จบเกมการแข่งขัน ชนะไป 2-0 เซต ทำให้ทีมชาติไทยนะครับเอาชนะทางด้านมาเลเซียไปได้ 2-0 เซต เป็นเหรียญทองที่ 11 ของทีมทัพนักกีฬาทีมชาติไทยในการแข่งขันเอเชียนเกมส์2022 ที่หางโจวในครั้งนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับ เป็นแชมป์สมัยที่ 6 แล้วสำหรับตะกร้อทีมเดี่ยวชายคุณผู้ชมซึ่งก็ถือได้ว่ารักษาฟอร์มการเล่นได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ ทีนี้เรามาดูเหรียญทองที่ 12 กันครับคุณผู้ชมจากทางด้านตะกร้อทีมเดี่ยวหญิงครับโดยทีมเดี่ยวหญิงนะครับ ชิงชนะเลิศในครั้งนี้พบกับเวียดนามครับ ทางด้านทีมสาวไทยเนี่ยนะครับทีมเดี่ยวหญิงประกอบไปด้วยวิภาดา จิตพรวนตัวเสิร์ฟนะครับสมฤดีปลือปัก หน้าขวาตัวชงสิรินันเขียวปักหน้าซ้ายตัวทำแล้วก็กัปตันทีมนะครับโดยที่เกมแรกเนี่ยถือได้ว่าค่อนข้างสูสีกันนะคุณผู้ชมแต่ในช่วงของจังหวะนะครับในเกมแรกเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของเกมเสิร์ฟนะครับสำหรับทีมชาติไทยนะแล้วก็ทางด้านเวียดนามก็มีเหมือนกันนะครับ จนในช่วงนั้นนะครับ ต้องส่งทางด้านปริมประภาแก้วคำใสนะครับลงมาเสิร์ฟแทนจนทำให้การเสิร์ฟของทีมชาติไทยค่อนข้างดีขึ้นนะครับแล้วสามารถปิดเกมได้ในเซตแรกด้วยสกอร์ 21-15 ไทยขึ้นนำไปก่อน 1-0 เซตนะครับ แล้วก็ในเซตที่ 2 ต่อมาครับฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทยก็ถือว่ายังคงเส้นคงวายังสามารถเล่นได้ดีนะครับเกมเสิร์ฟก็ยังดีอยู่คุณผู้ชมแล้วก็เกมในส่วนของการเกี่ยวนะครับเกี่ยวลูกเนี่ยหรือว่าในเรื่องของเกมบล็อกก็ยังสามารถทำฟอร์มได้อย่างดีนะครับระบบการเล่นก็ถือว่ามีเสถียรภาพในตัวของผู้เล่นแล้วก็ทั้งระบบทีมด้วยนะครับแล้วก็การขึ้นฟาดเนี่ยอย่างสมรีนะครับก็ขึ้นฟาดแบบแทบจะไม่พลาดเลยนะครับ ในช่วงของต้นเซตจนถึงปลายเซตก็ยังสามารถที่จะรักษาฟอร์มการเล่นได้อย่างดีก็จนเอาชนะทางด้านเวียดนามไปได้นะครับด้วยคะแนน 21-12 นะคุณผู้ชมในเซตที่2เนี่ยนะครับทำให้ทีมชาติไทยก็เอาชนะเวียดนามในรอบชิงชนะเลิศไปได้ 2-0 เซตนะครับด้วยสกอร์ 21-15 แล้วก็ 21-12 ทำให้ทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองมาครองเป็นเหรียญที่ 12 แล้วนะครับสำหรับทีมทัพนักกีฬาทีมชาติไทยในการแข่งขันเอเชียนเกมในครั้งนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับในส่วนของทางด้านตะกร้อทีมหญิงเนี่ยนะครับคุณผู้ชม ก็เป็นแชมป์สมัยที่ 5 แล้วนะครับในรายการนี้นี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับสำหรับในส่วนของตะกร้อทีมเดี่ยวชายแล้วก็ตะกร้อทีมเดี่ยวหญิงนะครับที่คว้าอีก2เหรียญทองให้กับทางทีมทัพนักกีฬาทีมชาติไทยมาครองได้เป็นที่สำเร็จนะคุณผู้ชมและที่สำคัญนะครับ4เหรียญทองที่ทางด้านสมาคมตะกร้อ ตั้งเอาไว้ถือได้ว่าบรรลุเป้าหมายสำเร็จนะครับซึ่งนักกีฬาตะกร้อไทยกวาดมาได้ทั้งหมด4เหรียญทองในการแข่งขันเอเชียนเกมที่หางโจวในครั้งนี้และที่สำคัญนะครับเป็นกีฬาที่ทำเหรียญทองได้เยอะที่สุดของทีมทัพนักกีฬาทีมชาติไทยนั่นเองนะคุณผู้ชมถือได้ว่าสุดยอดมากๆรักษาฟอร์มได้ดีเหมือนเดิมนะครับสำหรับตะกร้อไทยนะเรื่องลือระบือไกลเลยนะครับแล้วใครได้ดูไลฟ์สดเนี่ยคุณผู้ชมพิธีมอบเหรียญรางวัลนะครับแอดมินก็ปลื้มปิติเพราะว่าแอดมินก็ดูนะ ธงไทยนะครับโบกสะบัดอันดับที่1ได้ร้องเพลงชาติไทยด้วยนะครับปลื้มปิติมากๆเลยนะครับโดยในช่วงของการมอบเหรียญรางวัลของทางด้านตะกร้อหญิงเนี่ยนะครับโอ้โห ปลื้มมากๆเลยนะครับกองเชียร์ก็ปลื้มนะครับ เชื่อว่าใครได้ดูไลฟ์สดเนี่ยนะครับก็คงจะปลาบปลื้มเนื่องจากว่าหลายวันแล้วนะครับ ที่ทีมทัพนักกีฬาไทยเนี่ยนะครับยังไม่มีเหรียญทองซึ่งเหรียญทองในวันนี้นะครับรอคอยมาหลายวันเป็นเหรียญทองที่11แล้วก็12ให้กับทีมทัพนักกีฬาไทยและที่สำคัญให้กับคนไทยด้วยคุณผู้ชมมันทำให้มีความรู้สึกดีมากๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดครับคุณผู้ชมก็ขอแสดงความยินดีกับทางด้านสมาคมตะกร้อแล้วก็นักกีฬาตะกร้อด้วยนะครับก็ถือได้ว่าประสบผลสำเร็จรับกันนะครับ2ล้านบาทนะสำหรับในส่วนของเหรียญทองนะครับเงินอัดฉีดจากทางด้านกีฬาของเรานะครับ ทีนี้คุณผู้ชมเรามีนัดกันอีกครั้งนะครับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะซึ่งเวลา 13:30 น.ของวันนี้ ไทยจะเจอกับเวียดนามนะครับในการแข่งขันชิงเหรียญทองแดงคุณผู้ชมซึ่งเราก็ยังมีลุ้นเหรียญทองแดงนะครับก็สำคัญเหมือนกันนะครับสำหรับเหรียญทองแดงเนี่ยถือได้ว่านะครับทีมชาติไทยกับเวียดนามต้องเจอกันอีกครั้ง แล้วก็ในส่วนของครั้งนี้นะครับจะเป็นอย่างไรถ้าเกิดว่าเรามองสถิติย้อนหลังไปนะครับคุณผู้ชม เอา5ครั้งพอนะไทยกับเวียดนามเจอกันเนี่ยนะครับในช่วงของปี 2022 29 สิงหาคม 2022 ศึกเอเชียนคัพนะครับไทยก็เอาชนะเวียดนามไปได้ 3-0 เซตช่วงของปี 2023 วันที่ 14 พฤษภาคมซีเกมเนี่ยนะครับไทยก็เอาชนะเวียดนามไป 3-1 เซตในช่วงของการชิงเหรียญทองนะแล้วก็ ในวันที่ 6 สิงหาคมปี 2023 ซีวีลีกนะครับ ซึ่งเป็นสนามแรกเนี่ยไทยก็เอาชนะเวียดนามไป 3-1 เซต ในช่วงของวันที่ 13 สิงหาคมปี 2023 ศึกซีวีลีกสนามที่ 2 ที่ประเทศไทยนะครับไทยก็เอาชนะเวียดนามไป 3-0 เซตแล้วก็ล่าสุดนะครับ 4 กันยายนปี 2023 คือชิงแชมป์เอเชียที่ผ่านมาไทยก็เอาชนะเวียดนามไปได้ 3-1 เซตเรียกง่ายๆว่าทีมชาติไทยเอาชนะเวียดนามได้ตลอดนะครับในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงนะซึ่งในแมตช์นี้นะครับไทยก็จะเจอกับทางด้านเวียดนามชิงเหรียญทองแดง ซึ่งเวียดนามนะครับฟอร์มการเล่นก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคุณผู้ชมก็ถือได้ว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะมีศักยภาพในการเล่นนะครับก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะ ทีนี้นะครับเวลา 13:30 น.นะครับทำการแข่งขันช่องถ่ายทอดสดเนี่ยนะครับเท่าที่แอดมินมีข้อมูลนะก็จะเป็น AIS Play นะครับแล้วก็ GMM 25 นะครับสามารถถ่ายทอดสดเนี่ยก็คือดูได้ PPTV กับทางด้าน Workpoint ไม่แน่ใจว่ามีถ่ายทอดสดในแมตช์นี้หรือเปล่าแต่แอดมินจะแปะลิงก์เอาไว้คุณผู้ชมก็ลองกดดูนะครับว่าช่องไหนถ่ายทอดสดก็ดูช่องนั้นแหละนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับการแข่งขันชิงเหรียญทองแดงนะครับสำหรับวอลเลย์บอลหญิงนะ ทีนี้คุณผู้ชมเรามาดู ตารางสรุปเหรียญรางวัลเอเชียนเกมส์2022 ที่หางโจวประเทศจีนในวันนี้นะครับอัปเดตเวลา 11:30 น.นะครับคุณผู้ชมซึ่งแอดมินก็นำมาอัปเดตเช่นเคยนะครับมาดูกันจีนเจ้าภาพรั้งอันดับที่ 1 มี188เหรียญทอง105เหรียญเงิน64เหรียญทองแดงเหรียญรวม357เหรียญอันดับ2เป็นญี่ปุ่นมี47เหรียญทอง57เหรียญเงิน65เหรียญทองแดงเหรียญรวม169เหรียญอันดับที่3เกาหลีใต้มี37เหรียญทอง51เหรียญเงิน86เหรียญทองแดงเหรียญรวม174เหรียญอันดับ4เป็นอินเดียมี25เหรียญทองอันดับที่5อุซเบกิสถานมี20เหรียญทองอันดับที่6เป็น ไต้หวันนะครับหรือว่าไทเปนั่นเอง 17 เหรียญทอง อันดับที่ 7 นะครับเป็นทีมชาติไทยครับขึ้นมาแล้วนะครับคุณผู้ชมจากอันดับ 8 นะ ทีมทัพนักกีฬาไทยนะครับตอนนี้มี 12 เหรียญทอง 14 เหรียญเงิน 30 เหรียญทองแดงเหรียญรวม 56 เหรียญอันดับ 8 เป็นเกาหลีเหนือมี 11 เหรียญทอง 18 เหรียญเงิน 10 เหรียญทองแดงนะครับแล้วก็อันดับที่ 9 เป็นบาเรนมี 10 เหรียญทองอันดับที่ 10 คาซัคสถานนะครับมี 9 เหรียญทอง ส่วนทางด้านประเทศอาเซียนของเรานะครับรั้งอันดับที่ 13 อินโดนีเซียมี 7 เหรียญทองอันดับ 14 เป็นมาเลเซียมี 5 เหรียญทองแล้วก็รองลงมาจะเป็นทางด้าน อันดับที่ 16 ฟิลิปปินส์นะครับมี 4 เหรียญทอง อันดับที่ 19 สิงคโปร์มี 3 เหรียญทองอันดับที่ 20 เวียดนามมี 3 เหรียญทองแต่ว่าสิงคโปร์เหรียญเงินมากกว่านะครับ 6 เหรียญเวียดนามมี 5 เหรียญนะครับแล้วก็รองลงมานะครับจะเป็นอันดับที่ 27 เป็นเมียนมาครับมี 1 เหรียญทอง 2 เหรียญทองแดงเหรียญรวม 3 เหรียญรองลงมาจะเป็นอันดับที่ 31 เป็นทางด้านบรูไนมี 1 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดงเหรียญรวม 2 เหรียญแล้วก็ รองลงมาจะเป็นอันดับที่ 34 มีสปป.ลาวนะครับ 3 เหรียญทองแดง แล้วก็ล่าสุดนะครับก็คือทางด้านกัมพูชาเมื่อวานนี้นะครับรั้งอันดับที่ 36 มีทั้งหมด 1 เหรียญทองแดงได้จากทางด้านคาราเต้หญิงนะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับสรุปเหรียญรางวัลล่าสุดซึ่งอัปเดตเวลา 11:30 น.ของวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ครับก็ขอแสดงความยินดีกับทางด้านทีมทัพนักกีฬาทีมชาติไทยด้วยนะครับก็ขึ้นมาเป็นอันดับที่ 7 แล้วตอนนี้มี 12 เหรียญทองแต่ว่ายังไม่บรรลุเป้าหมายนะคุณผู้ชม ทางด้านกีฬาไทยเนี่ยนะครับคาดว่าน่าจะประมาณ 14-15 เหรียญทองนะครับเท่าที่แอดมินมีข้อมูลนะครับว่า กำหนดเอาไว้ตั้งเป้าหมายไว้อย่างนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับสำหรับการสรุปเหรียญ ก็ขอขอบคุณ ข้อมูลนะครับจากสื่อแล้วก็ขอขอบคุณทางด้านรูปภาพนะครับการแข่งขันที่แอดมินนะครับได้นำมาบรรยายประกอบคลิปนะครับเพื่ออัปเดต เรื่องของการสรุปผลเหรียญรางวัลแล้วก็ทางด้านผลงานของทีมทัพนักกีฬาทีมชาติไทยด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Workpoint แล้วก็ทางด้าน T-Sport ถ่ายทอดสดร่วมกับทางด้านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยนะคุณผู้ชมแล้วก็ขอบคุณข้อมูลจากทางด้านเว็บไซต์ของ Asian Games 2022 ที่หางโจวนะครับซึ่งนำเกี่ยวกับข้อมูลการสรุปเหรียญรางวัลมาอัปเดตให้กับพี่น้องคนไทยได้รับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดการสรุปผลกีฬาเอเชียนเกมผลงานทีมทัพนักกีฬาไทยและก็วอลเลย์บอลสวัสดีครับ